เก็บ
ชิมน้องไซ
ไว้
เอาเฮ็ดชิม หนึ่ง โอ้
<laughs>
ว้าว ยังนี่โหดแท้นี่ ค่อยๆค่อยๆ ต่ำไปเลยเนาะโอ้ลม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 
เย้
เอาเนาะมาต่อกันจาก คลิปของทางบ่เสียงได้พี่น้องเด้อเนาะนี่มาช่องมาต่อกัน
สวัสดีเด้อ
สวัสด
ช่องของทาง
ี
พ่อ น้องเปลล์เนาะพี่น้องเนาะพอดีก็ นานๆที มาพบเจอกัน ถือโอกาสเนาะกินเมี่ยงกินส้ม จักสิเป็นนี่ใดได้รสชาตินี่บ่เคยกินจักเทื่อครับ
บ่เคยบอก
บ่เคย
แม่ก็
สิครั้งแรกในชีวิตนี่ได้สิได้ลองมื้อได้นี่เพราะว่าอยู่บ้านน้องน้ำมื้อนั้นก็เขาเจ้าให้กินอยู่บ่ได้กินน้ำ
บลีบ่อยากกินมือน่ะเพิ่นว่าบ่แซ่บเคยเลยตีเพิ่น
พอเห็นอยู่คลิปนั้นพอเห็นอยู่คลิปนั้น
ให้ตั้งเขาว่าแซ่บบ่เออบ่แซ่บ
เอาเนาะทาง สบายดีน้ำเนาะทางน้องแพนเด้อ
โอ้ยสวัสดีเด้อ
โอ้ กกเราก็ใหญ่เด้อเนาะอันเนาะอันนี้สิตำบ่เนาะ
เออ
แปะคดีจะมาในหนก
ตำแจ่ว
โอ
แพ้ทย์
เออปลาทอยองปลาแก้วยังบ่
ตำมือเอากล่องแต่ละก่อน
เนี่ย
ซับมาบ่นี่นะเฮ็ดแบบนี้นะ
ทานเอา
พอเบิ่งแน่บ่ไหวเด้อลูกค้าเราท่านี่ คกละ 10,000
หกฟูหกคลิปก็ได้
60ไทยกันนี่แหละ
เออ
อันนี้ให้ชิมฟรีอันนี้
ให้ชิมฟรีเนาะโอ้คันชิมฟรีนี่ก็หนักเติบอยู่เด้
เรียกเข้ามาเรียกเข้ามาอยู่ใส่เบิด
โอ้ โห โอ้เฉพาะอยู่ข้างๆงุ้นก็เต็มอยู่
เต็มแล้ว จิกได้รถเอามา
โอ้นี่ต้องซอยแบบนี้อันนี้เนาะ
เออเอาจัง
โอ้ดีๆเด้อ
ถุงมือเด้อ
น่าแฮตะนั่นแหละ ลองคิดนี่หน่อย
ลายลาย
พอได้อาจารย์จะเจ็ดบ่ฮะ
เจ็ดเลย
ไม่ได้หรอ
มาเดี๋ยวนะมา
ไปเอามาวิไอ้ทอยมันก็หอเตียว ไปจะด่าบ่
คอยเด้อดูเด้อมันมีดเด้
มาแล้ว
ได้ไอ้จอกบานไหน
ปวดหน่อย
พอจ้ะ
เออ
ยังนี่ น้ำ
เห็นเหวแล้วบัด
จงได้เลย
เอาน้ำใส่แล้วก็มันจังบ่อันนี้บ่จังบ่มียางบ่
โดย
โอ้บัดนี้ก็ตำเนาะ
บ่ได้
เอาเฮ็ดได้ไดซะ
ตำหมกเผ็ดแล้วก็จำหมดเลย
เฮ็ดแจ่วบ่
โดย
เฮ็ดแจ่วจ้ำคุยกินแบบนี้เนาะ
โดย
อ๋อบ่เสียงนึกว่าตำ
ตำก็เอาตัวน้อยๆครับ
ระวังมือด้วยนะ
ตำ ป้อตัวน้อยๆบักเลยเลย ตำก็ตำ กลางหัวใจ
เอาคอยเด้อ
ถนัดอยู่แล้วเรื่องกินคนนี้
โอ้เนาะทาง น้องไซนี่ ไปพบพ่อไปเข้ากันดีเลยพี่น้องเนาะ
เอ้า
ว้าว
เอ้าคือว่าเสียงว่า
บ่ได้ถึก นี่ตำ หมูแดงอันนี้เนาะ
โอ้ย มันไม่ยังหรอก
ใบยังก็
จำก็ได้
ไม่ยังดอกว่านี่ถ่ายรูปกันแล้วนี่ทั้งนี้
เติมพี่น้อง
เราไปซื้อยังก็
ไปซื้อปลาแดก
อ๋อ
คุณครับคุณ
เอาซอยเนาะ
โอเค ตำให้เพิ่นก่อน
เอาซะ โอ้เนาะ <laughs> ถ่ายคลิปเลยทั้งนี้ครับ น้องวี <laughs> ถ่ายน้ำหลักกับหัวน้ำระบาดนี่ โอ้ยเราสิเป็นแม่ค้าได้นี่ แม่ค้าส้มตำได้นี่
อยากเป็นแม่ค้า
เบิ่งลูกค้ารอถ่ายข้างหลัง อดได้รอจักหน่อยเด้อ
ครกละ50เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
มาขึ้นเรือนน้องไส้น้องไส้สิตำให้ฟรีเลยเด้อ
เจอน้องใจเนาะ
กินฝีมือคนงามไปก็อยากกินแล้ว
คนบ่งามกว่ายา
เดี๋ยวหาอัน
คนบ่งามกะ
มีก้อนดินบ่เนาะมาติ่งลมสิพัด
เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้
อันนี้ซอยแล้วเหรอบ่นี่นะน้องไส้
ง่าย
ต้องซอยเพิ่มอีกบ่ เบิ่งมือเด้อหาเด้อ ป้าคำใหญ่แท้นี่เนาะ
จึงให้กระตัดเพิ่ม
บ่นึกว่าคำแบบซี่เด้อมันสิบ่แค้นพะโล้บ่
<laughs>
<laughs> แค้นหาเอาน้ำมากินทุบกันอีกแล้ว เนาะ
พอผู้ใดเห็ดน้องไส้เขามั่งแล้วค่ะ
รู้
เอาละพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกเนาะกำลัง ไปซื้อของปรุงอยู่แล้วก็ว่าสิ แซ่บหรือว่าสีนัวหรือว่าจังใดเนาะเมี่ยงหมักมี่ ผู้ใดบ่มักหมักมี่นี่โอ้ถือว่ามีปัญหาอยู่ได้พี่น้องเนาะ
สลีเซาขายผัดหมี่พาบิลลี่ไปหายายสี
อ่า
ยายสีไปวานน้องนี่ฮอสระบุรีมันซื้อกะรี พาไปพากทอดีบิลลี่เป็นคนใจดี น่าเพ่งนะ
เออ เอาโอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
ซื้อมักมีไปพักยายสียายสีบ่มักมักมี
เดี๋ยว รอเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
กินแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยนานๆทีมาพบเจอกันที่แรกว่าแวะมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งแล้วก็ว่าสิกลับก่อนแต่ว่าน้องเพนบอกว่า กินเมี่ยงก่อนว่าซั่นเนาะ
โดย
ฟ้าวไปแซะว่าซั่นก็ได้เอา
ข่อยก็ปั๊บแล้วแหละข่อยเป็นคนมักกินส้มอยู่แล้ว
มันไม่เฮือนบ่มักกินส้มมักกินแบบนี้แหละ
เอาตามนั้นละจ้ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่น ปะนี่จิอีกจักหน่อยก่อนเนาะเดี๋ยวรุ่นเบิ่งนำกันอีก ลูกค้าก็หลายซะหมู่เต็มอยู่ ตัดภาพมาต่อกันบัดนี้ป๊อตำหมักแตงน้ำอีกบาทนี่
ขี้มือล้วนๆขี้มือล้วน
หยังก็ ขี่มือล้วนๆ <laughs> โอ้ยน้องวิเป็นจั่งใด ได้ยินคำนี้เป็นจั่งใดลูก
บ่ได้เป็น
สี
แซ่บ
ได้แซ่บ
มือ เริ่มบ่เชื่อแล้วนี่นะ
แต่บ่ยังบ่ฮู้จะลองชิมเบิ่งก่อน
น้องไชนี่กันว่ากินตำหมักแตงกันหยังก็ผิดทางลงทางเมือบ้าน
<laughs>
เจอสูตร
ระวังเด้อ
เจอสูตรเล็ดบ่
กินหลายเด้อ
จึงได้สิลงทาง <laughs> เดี๋ยวก็จังเลย เนี่ยเลยคอนเทนต์กะบ่ว่าบุตรกับบ่ยาวเลยอยากจังลูก
นี่ตอนเนาะ
กูยังเก็บไปอ่ะลุงเฮิมยังปั๊มปุกอันมาโรโอ้ยอันนี้คือคุยเลยลุงปาบุญเป็นคนขายได้ ตลกไอ้นี่เคยเบิ่งคลิปนะ
ขอเบิ่งแล้วคลิปได้ละ เพิ่มปันขนมเอาไป
เอาเนาะอ๋อโถ่
ปลาแดก ปลาร้า
น้ำปลาแม่บุญลำ
ตัวนี้ตำหมักแตงก่อนบ่
โดย
แล้วก็จังต่อตัวนี้อีกบ่
โดยยามันกลืนคิง มันแห้งมันสูง
กบยังคอยไปได้ใช้ไหม น้องยายมาได้ก่อน
โอ้ยเนาะ โอ้ยน้ำลายแตกระบาดนี่เนาะ
โอ้คือสิแซ่บแฮง
แซ่บบ่แซ่บอยู่ที่คนตำ น้องใส่
ขี้มือล้วนๆบ่
แซ่บ
<laughs> ได้
แซ่บบ่แซ่บอยู่นำขี้มือ
โอ้
ขี้มือบ่ลายมันก็บ่แซ่บ
แม่ค้าเพิ่นตำส้มตำขายอยู่ตามตลาดเนาะ เพิ่นปาดบีบใส่โลดได้ บาบบาบโลด แซ่บคือเก่า เป็นจั่งใดเด้บาดนี้เนาะ เจ้าก็ทางนี้ก็จับจานโชว์นำน่ะลูก จับจานนั่งบ่ <laughs> นี่ตำไว้ นี่ก็จับจานรอเลือกซ้ายเลือกขวานะบาดนี้
น้ำลายอยากกลืนแล้ว
กลืนน้ำลายแล้ว
กลืนน้ำลาย
กลืนน้ำลาย
ไปเว้าตำไปตำมาอยู่
ลืมเด้
ใส่ลำวงอยู่ มานำนำนะจ๊ะ
อ๋อ โธ่ ตัวนี้เอาไว้ใส่อันนั้นบ่
โดย
ตัวนี้ตำอันนี้เนาะ
มันมีน้ำผัก ผักตัวนี้ ผักน้ำผัก
เดินสุดท้ายเด้อ
นี่เนาะพี่น้องเนาะ เต็มครกบักใหญ่เนาะ โอ้ ทั้งลูกค้าเฮาก็มีหลายอยู่ดอก
ไปเบิดแล้ว อันนี้ยังอยู่
<laughs>
ซิมน้องไซ
เอาเฮ็ดซิม หนึ่ง โอ้
จับผัก เอาเจอ เอาเจอ
<laughs> อยากกินแล้ว
แซ่บคัก
อื่นทางนั้นก็อืดน้ำลายทางนั้น
แซ่บก็แซ่บอันนี้
<laughs>
ซิมน้องมิ
เอามาเด้อ มาเด้อ
แซ่บกว่านี้บ่มีในโลก
อ่ะ ซิม
ซิมเว้ย
ทำไมบ่ได้ซิมเลย
<laughs> โอ้ เอาแบ่งเนาะ บ่ได้ให้ทางน้องๆ เพิ่นนำหน่อยเด้อ มันหลาย อันนี้ครกแรกพี่น้องเนาะ แล้วก็จั่งเอามาตำตัวนี้ เอา อันนี้แบ่งไปให้ทางเขาเจ้าเด้อ อ๋อ เฮาเทใส่กะละมังโลดเนาะ
หลายกว่าหมู่เด้
หลายกว่าหมู่เนาะ เอาชิมชิม
ให้บ่เสียงชิมเบิ่ง
ชิมเบิ่ง ใส่บ่วงมีบ่ เอาตัวมันก็ได้เบิ่ง
บ่วงมีได้
ใส่ ลองเบิ่ง บ่มีหมากอันนั้นเนาะ มะเขือเทศเนาะ
มีอยู่ในสวนบ่ได้เอา
<laughs>
ส้ม ใส่บ่วง
ยังขาดส้มอยู่เนาะ
นี่เด้บักนาว บีบเติมอีก
ใส่อยู่นี่ก็พอแล้ว แซ่บๆ เอารอๆ เนาะ ป้อน้องชัยอดใจบ่ไหวแล้วพี่น้อง เอาเนาะ มาต่อกันครกตัวนี้ จะกินพร้อมกันเลยเนาะ เอายับขึ้นมาติ่งลูก พอดีแล้ว เอาลมมันพัด โอ้ แซ่บแท้เด้มื้อนี้เนาะ
เจอกระจำให้แอน
เฮ้ย แซ่บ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 เนาะ แล้วมาต่อตัวนี้อีกเป็นหนึ่งป้ารับรองเนาะลงทางกลับบ้านหมดแล้วมื้อนี้ มีแต่เมี่ยงครับ
<laughs>
<laughs> ไปแห้งแล้วบาดนี้
งานก็รับแล้ว
พอดีน้องไซนี่หยุด วันมื้อนก็หยุดแม่นบ่ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
โดย
หยุดจังมื้อ
หยุดทางนี้ได้ซะคือกันบ่
หรืออย่าเปลี่ยน
วันจันทร์อื่นเขามื้อนเข้าโรงเรียนบ่
เมื่อเข้า
มันวันอังคารบ่
วันอังคาร
ไปเห็นบ่ ไปเพราะว่าเพิ่นพักเลยเดียววันศุกร์
ห้องวันศุกร์ก็พัก
วันศุกร์เจอค่าตอนแรก
ยันว่าย้อนวันแม่ ย้อนวันแม่นะ
ไม่ดังจะไม่อ่าน
อ่ะเนาะกำลังปรุงที่ซอง
ไม่เอ็นจ้าไปเถอะ
คือจะเห็นฮอดม.7
สิเฮียนฮอดม.7 พุ้น ป้าโธ่
ความฝันคอยเล่นไอ้นั่นนะ
เรียนเป็นท่านหมอ โอ้ ได้เป็นหมอได้นี่เนาะ
คอยอยากเป็นท่านหมอแต่คอยยันเข็ม
ฮะ
คอยอยากเป็นท่านหมอแต่ยันเข็มกับยันเลือด
โอ้ย
บ่ได้เป็นดอกเลย
เนาะ
คอยกันกล้าคอยอดเอาก่อน
อดเอา สักเพิ่นนะวู้คอยให้ยา
มันก็ซ้ำ เพิ่นเว้าว่าอยากเป็นทหารแต่บ่กล้าพายปืนคือกันแหละ <laughs> โอ้ยอยากเป็นแพทย์หมอแต่ย่านเข็ม
คอยอยากเป็นตำรวจ เป็นตำรวจจับคนร้ายนะ ยันคนร้ายยิงตายแล้ว
แล้วนี่เนาะเอา เดี๋ยวต่อรุ่นตามตัวนี้เอามายังนะคิงบ่
เอาเรื่องนั้น
เซฟ กินน้ำก่อนก็ได้ค่ะลูก
จอกนะ
นี่เด้จอกอยู่นี่เด้ กินน้ำก่อน
ตักให้น้องเลยดิ
ครูน้อยๆนั่นอันลูกวาวแลมโบ้บ่
บ่แม่นน้องดิ
เอาน้องเจ้าบ่
น้อง
โอ้น้องแท้ๆนี่เด้เนาะ
แบ่งให้น้องนะ
เอาให้น้องนะลูก
แบ่งคนนั้นต่างๆนะ แบ่งคนนั้นนะ
เอาเนาะ
ท้อง
พักปีกอีกจักหน่อยก่อนเนาะ โอ้ยเนาะตัดมาบัดนี้แล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้
ปากให้ปากกับสมอน
มาเฮาบัดนี้เนาะ
แซงกู
มาเคลียร์สถานที่บัดนี้ยับเข้ามา อ๋อคำใหญ่ช้ำระวังเด้อแค้นเด้อเอาน้ำมาโลดฮะ
เฮาสิเป็นคนซีมครั้งแรกคนแรกได้
ยับเข้ามาเอ้ยยับเข้ามา
กินบ้านน้องแพนครั้งแรกแหกมานพี่น้อง
ตั้งอันหมักแตงเด้อตั้งให้น้องนะลูกตำหมักแตง
เห็นแล้วอยู่สองคน
เอา มาพี่น้องเอ้ย
มากินนำกันเด้อ
เอาคำใหญ่ๆเด้อ เอาตักให้น้องเจ้าแน่
มา
สวบ
บ่เสื่อง
เอา
เอาไหม
แล้วอันไหน อันใดแซ่บกว่า
แซ่บเบิด
เอาเด้อน้องชัยเด้อ
โดย
เป็นนี่ได้รสชาติน้ำมันแตงเอ้ย
โคตรแซ่บ
แซ่บบ่ โอ้ทางนี้ก็เนาะบ่ได้ยอมกันแท้ๆสู้กันตลอด เอาคุยนี่ โดะนี่เอา
กินบ่เสียง
มากิน เพิ่นห้องเมี่ยงได้อันนี้เนาะ
แม่น
ห้องเมี่ยงเลยอันนี้พี่น้องเนาะ
มากินชมกันแล้ว
โอ้ อยากมืดแน่เด้อเนาะ ว่าฝนสิตกแท้นี่ ฝนสิตกบ่มื้อนี้ ฝนสิตกบ่ คือสิมันมืดเนาะ
สงสัยอยู่
เอาก็ได้เลยก็ได้ได้หมดเลย
อ่านแค่นอะไรบ่อยู่เอ้า เรียบร้อย เบิ่ง อ๋อคำใหญ่เด้อ เอา หมดมีเด้อพี่น้องเด้อ
ส้มๆประพา
เอาน้ำมาลด
ตายแล้ว
เอาคักแบบนี้ ต้องคอยกินอันนี้เนาะ
โดย
เอาแบบ กลับเลยนั่น
ขึ้นดังเลย
มันขึ้นลังแล้วก็มันจะแค้นเนาะ
เพราะว่าตำสกี
มันสิคล้ายๆแบบว่า อย่างเมี่ยงกันอย่างตำกล้วยตานีนะเนาะ
แม่
สิคล้ายๆแบบเดียวกัน เอาเนาะมาต่อกันไปหน่อยคำนี่แหละ
ขอการสวยอัน
หยาบแท้
แม่น
แม่มันได้สิคักมันยาก เอาคายมันพอดี
แม่ แม่มัน
หยาบเนาะ
เอาสิกูดูนะ
ไว้นี่พี่น้องเอ้ย เนาะ คำสองคำนี่รู้เรื่องเลยพี่น้องเอ้ยเมียง
อันนี้แซ่บบ่แซ่บ
ใช่ อันนี้มันเป็นแบบนี้นะ
คายมันมี
บ่มันจะบ่คล้ายตัวนี้เนาะ
โดย มันสีพัดๆแล้วก็หวานๆ
อ่ะลองเบิ่งตัวนี้ก่อนซะ เห็นแต่เบายาวแล้วเรามากินสุกมันนี่ กินนี่กินแท้เอาว่าได้กินแบบ คักได้ เนาะ
เขาบอกไว้ มันคือกรอบมันคือเพชร
เป็นไงนะ สู้ๆ เอาอีกเอา
บ่สู้แล้ว ถ้าคอยมาที่นี่
ไหวอยู่บ่ หมดอยู่บ่เพลงนี้
ยังมาเบิด เผ็ดเด้อ
เนาะถือว่านานๆ พ้อกันส่วนหลายก็เห็นแต่ในโทรศัพท์ แท้จริงก็บ่ได้อยู่ไกลกันได้พี่น้อง
อืม
เอาเนาะเดี๋ยวกินกันแล้วจัง นั่งลิ้นนำกันจังน้อยจังเมื่อบัดนี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวยันทางลุงเฮิมยันเพิ่นถ่ายังบ่จัก อยากแจ้งบอกแล้ว ขึ้นเฮือนวันที่14
โดย
ตอนนี้
เชิญเอื้อยเพิ่นไปนำ
ตอนนี้คือ
โดย
ส่วนนะ
บ่เห็นลุงเหิมมาเลย เห็นลุงเหิมเลยตอนนี้
ฮะ
ไม่เห็นลุงเหิมเลยมา
บ่เห็นลุงเฮิมมาเลยช่วงนี้
เลย
เอ้า
อันขายเบี้ย
บ่เห็นเลยรถก็บ่เห็น
ทางน้องๆเพิ่นกินอยู่บ่หมักแตง
กินดูบ่
ตักให้เพิ่นอยู่ลูก เอาละ
อ่า
เอาลูกเอาเด้อเอาเด้อ อันตุ๊กตาเจ้าบ่อันนั้นน่ะ
โดย
แซ่บๆมื้อนี้เนาะ
แซ่บ
อ่าบ่ไหวแล้ว
เพิ่มบ่ไหวแล้ว เผ็ดเนาะ
โดย
แต่ว่าถ้ากินส้มได้นี่เพิ่นว่าดีนะ กินส้มได้นี่ดีหลายมันจะบ่วินหัววินหาง ถ้ากินได้ คนส่วนหลายที่เขาเจ้าเป็นวินย่างไปเป็นลมเป็นหยังแม่นกินตัวนี้บ่ได้นะแต่กินตัวนี้ได้นะสุขภาพสิแข็งแรง บ่เป็นวินเวียกก็เฮ็ดเวียกก็เก่ง
บอก
บ่เจ็บบ่ไข้บ่โซ
กินหมดเลยเด้
เอาพวกกินเผ็ดหลายๆนี่แข็งแรงได้ดุ
ข้อยกินข้าวผัด
เนาะ
กินหลายมันจะบ่พออีก
แม่นนั่นแหละเนาะ
หยุดเผ็ด คันบ่หยุดล่ะธรรมดาอยู่
เอ้าเนาะ เดี๋ยวกินต่อกันก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
จักหน่อยก่อน เผ็ด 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 แซ่บๆ นำกันตอนเที่ยงเนาะ ว้าว พวกพี่น้องเอาคักแน่เด้เนาะ บาดนี้เนาะ แต่ละคู่แต่ละคน มือปัดไวๆ เป็นจั่งใด เมาบ่
ตายแล้วค่อย
<laughs> โอ้ เอาซะเนาะ กินน้ำกินในเนาะ ว้าว พี่น้องเอ้ย ต้อนรับด้วยเมี่ยงแบบระเบิดซับ ทางนี้บ่เผ็ด ทางนี้เนาะ ทางน้องๆ เพิ่นนี่ก็สู้ได้พี่น้องเอ้ย ตักเมื่อกี้นี่ก็ โอ้
สี่ห้าถ้วย
เอาซะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็มีแต่ว่าสิพากันกลับแล้วพี่น้อง มื้อส่งน้องไซ บ่เชิงก็สิขึ้นไปทางบ้านน้องน้ำแหละเนาะ มื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายาม ถือโอกาส เพิ่นแหละบอกทางเอื้อยเพิ่นก็ได้มื้อขึ้นเฮือน บอกแล้วบ่
โดย บอกแล้ว
มื้อใดนะ
มื้อวันที่ 14 มาเด้อ เอ้ยเด้อ แพนคนงาม
แหม
มาเด้อ
มาหาแม่เลย
เออ บ่มีรถ
มีรถมื้อนั้น
มีแต่ใคร โอเค โอเค มาครับ
ได้บ่
บ่มีรถก็ให้น้องแพนบิน
แหม
นั่นรถเมียล่ะ
สามสี่คนพุ้นแหละเนาะ คันว่ามื้อขึ้นเฮือนนี่ โอ้ สี่ห้าคนพอดีเนาะ
กูจะลังดึงรถเลย
เอาแล้วซัด
เอาแล้ว
มีลำวงได้เฮือนเรา เราจ้างอันลำวงมาได้ ฟ้อนได้
บ่ บ่มี บ่มีละ
โอ้ ขี้ฝุ่นมาแล้ว
น้องชายแล้วสิลำวงเอง
บ่มีแล้ว เอาตัวน้อย
เดี๋ยวอันบ่เชียงลืมถามได้ มื้อขึ้นเฮือนใหม่นี่สิจัดโชว์พิเศษให้พี่น้องเพิ่นแบบใดนี่ มีบ่
ก็จักสิเฮ็ดแบบใด
เซอร์ไพรส์นี่แหละ ให้พี่น้องเพิ่นรอติดตามเบิ่งนี่ มีแนวเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
บ่ เอาตอบกระตากแก
อันอ้อ
เอา
ก็สิแต่งตัวงามนี่เด้
แก้มแดงต้องคือเจ้าสาวโลดเนาะ
บ่แล้ว
เนาะ เอาเสร็จแซ่บๆ พี่น้อยเนาะ มีแต่ว่าแล้วสิจักหน่อยสิพากันเดินทางกลับเนาะ แต่ว่านี่ละลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้เฮา แซ่บนำกันเนาะ อันนี้มันจะกินรสชาติมันจะออกขิงแหน่จักหน่อยนี่เนาะ แต่ว่าเผ็ด เผ็ดอะแซ่บนัว ใช้ลูกเจ้าอีกผู้หนึ่งได้ใช่ เราบ่กินบ่ บ่กินบ่เท่า
กินแล้วมาตักให้พี่เด้
ไปใช้เด้อพี่น้องเฮาลาพ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้เด้อแซ่บๆเนาะ
สบายดีเด้อ
โอ้ยเอาเนาะอยู่ดีมีแฮงสบายดีเด้อเนาะ เนี่ยพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมยามก็ถือโอกาสกินเมี่ยงน้ำกันเลยเนาะ เอาเดี๋ยวจักหน่อยสิเดินทางมาส่งทางน้องไส้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนั่งเล่นน้ำกันอีกจักหน่อยก่อนเนาะเดี๋ยวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ